ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผมเอกชัยแก้วเชือกหนังนะครับอยู่ที่กองสวัสดิการสังคมนะครับจะนำทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการของดีผลิตภัณฑ์เมืองท่าโขลงนะครับ ในวันนี้ขอนำทุกท่านนั้นเข้าสู่พื้นที่ของชมรมขนมหวานลำสนุ่นนะครับซึ่งเราต่อยอดนะครับจากผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งเป็นโครงการนะครับจากท่านนายกเทศมนตรีเมืองท่าโขลงท่านสุเทพวงศ์แจ้งนะครับที่ได้จัดโครงการฝึกอาชีพนะครับเพื่อสร้างรายได้ให้กับประชาชนชาวท่าโขลงของเรานะครับซึ่งจะมุ่งเน้นเรื่องสร้างอาชีพนะครับสร้างรายได้ให้กับประชาชนนอกจากฝึกอาชีพแล้วนะครับนายกนั้นยังทำเรื่องของการ ระบบสาธารณูปโภคนะครับเรื่องของการศึกษานะครับการสาธารณสุขนะครับรวมถึงสวัสดิการต่างๆในทุกๆด้านเลยนะครับซึ่งใน EP นะครับเป็น EP แรกเลยทีเดียวนะครับที่เราจะนำทุกท่านนั้นมาที่ชมรม ขนมหวานลำสนุ่นนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่ชุมชน ลำสนุ่นหมู่ที่ 13นะครับตำบลคลอง2อำเภอคลองหลวงปทุมธานีนะครับซึ่งมีคุณนฤมลเต่าพาลีนะครับเป็นประธานชมรมนะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์มากมายทีเดียวนะครับขนมหวานหลากหลายชนิดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น มะพร้าวอ่อนพุดดิ้งนะครับข้าวเหนียวสังขยานะครับแล้วก็วุ้นนะครับแล้วก็มีทาร์ตบราวนี่และอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับซึ่งในวันนี้นะครับใน EP แรกเนี่ยเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากคณะผู้บริหารท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าโขลงนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้ด้วยนะครับขออนุญาตแนะนำนะครับท่านแรกนะครับท่านเป็นส่วนใหญ่แล้วท่านเป็นอยู่ที่เขตที่2เรานะครับท่านแรกนะครับท่านเป็น เลขานุการสภาเทศบาลท่าโขลงนะครับท่านกนกศักดิ์รุ่นสำโรงครับ และอีก5ท่านนะครับเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเขตที่2นะครับท่านแรกนะครับท่านนครมัญญานนท์ครับ ท่านต่อไปนะครับท่านสายันสว่างใจครับ ท่านที่3นะครับท่านณัฐอยู่เจริญครับ นะครับและข้างๆผมนะครับท่านมานะมุนีมูศรีนะครับ สวยๆนะครับท่านสุรัตน์ใจแค้วครับ ซึ่งเป็นสมาชิกในเขต2นะครับก็ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านนะครับมานะมุนีมูศรีนะครับซึ่งเป็นท่านสมาชิกสภาเทศบาลเขตที่2นะครับในนามของท่านสุเทพวงศ์แจ้งนะครับได้กล่าวกับทักทายนะครับให้กับประชาชนที่กำลังชมอยู่ด้วยครับเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายมานะมุนิมุสีนะครับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองท่าโขงเขต2นะครับวันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านนายกสุเทพวงษ์แจ้งนะครับที่จะพา พี่น้องประชาชนที่ได้รับชม การทำคลิปวิดีโอนี้นะครับ ลงมาถึง ชุมชนลำสนุ่นของเรานะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในหมู่ที่ 13 คลอง 2 นะครับ ซึ่งเรามีกลุ่มชมรมขนมหวานนะครับ เป็นกลุ่มที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะร่วมกัน พัฒนาฝีมือด้านอาชีพนะครับ แล้วก็เสริมสร้างรายได้นะครับ ให้กับคนในชุมชนนะครับ ขอบคุณครับ
คงจะพร้อมแล้วนะครับที่จะ พบกับทางประธานชมรมขนมหวานเรานะครับ ขอ พบกับนะครับคุณนฤมลเต่าพาลีเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนฤมลเต่าพาลีนะคะ เป็นประธานชมรมขนมหวานลำสนุ่น ซึ่งในกลุ่มของเรานะคะ ก่อตั้งขึ้นมา เนื่องจากว่าทางเทศบาลเมืองท่าโขลงเราได้มีการสนับสนุนให้ทางสมาชิกประชาชนทั่วไปได้เข้าไปฝึกอบรมที่เทศบาล แล้วนำความรู้ตรงนั้น มาต่อยอดในการเสริมสร้างผลิตภัณฑ์ แล้วเสริมสร้างศักยภาพของคนในชุมชน และเราก็ได้ก่อตั้งชมรมของเราขึ้นมานะคะ ส่วนในชมรมขนมหวานลำสนุ่นของเรานี้ ผลิตภัณฑ์ที่เราได้เรียนรู้ แล้วเราได้นำมาเป็นอาชีพของเราก็คือจะมีพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน ซึ่งตัวนี้จะเป็น signature ของลำสนุ่นของเราเลยนะคะ แล้วก็ขนมหวานอีกอย่างหนึ่งก็ข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวสังขยาเนี่ยข้าวเหนียวมูนเนี่ยเราสามารถมา apply ได้หลายอย่างเหมือนกันที่เราได้เรียนมานะคะ และมีทาร์ตบราวนี่และบราวนี่วุ้น ซึ่งตรงนี้เราสามารถ รับออเดอร์จากในเขตเทศบาลเราในต่างชุมชนได้ เอาไปขายต่อยอด ซึ่งสามารถติดต่อมาทางชมรมขนมหวานลำสนุ่นเราได้นะคะ ในฐานะที่เป็นประธานชมรมนะคะ ทางกลุ่มของเราขอขอบคุณทางเทศบาลแล้วท่านนายกสุเทพวงศ์แจ้งที่เป็นผู้บริหารที่นำนโยบายตรงนี้เข้ามาในให้ประชาชนทุกคนได้เข้าไปเรียนรู้ ในส่วนของเราก็คือ ทำให้ประชาชนในชมรมกลุ่มลำสนุ่นเราเสริมสร้างศักยภาพ สามารถส่งเสริมให้เรามีรายได้ เพื่อที่จะต่อยอดกับการทำงานประจำของเรา การที่เราได้เข้าไปเรียนรู้ที่เทศบาลจัดให้ มันทำให้เราเนี่ยเหมือนว่ามีศักยภาพกับการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ขอบคุณทางผู้บริหารทุกท่านที่วันนี้เปิดโอกาสให้กับ สมาชิกประชาชนในกลุ่มลำสนุ่นของเราขอบคุณมากค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมพุดดิ้งมะพร้าวอ่อนนะคะ ที่เราเรียนรู้มาซึ่งตัวเนี้ยเหมือนมันเป็น signature ของเราไปแล้ว แล้วก็มันมียอดขายที่ทำให้เรา ได้เพิ่มมูลค่าแล้วก็ได้เพิ่มเขาเรียกว่ารายได้เข้ามากับตรงนี้ค่ะ ทางนี้ทางนั้นต้องขอขอบคุณนะคะที่ทางผู้บริหารให้การสนับสนุนด้วยแล้วจะว่าไม่ได้ก็คือของเรามันเป็นสูตรที่ใครกินก็ติดใจตรงนี้นะคะ ถึงได้มีคนเข้ามาสั่งซื้อกันบ่อยอะค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ หวานกรอบ รสชาติโอเคเลยค่ะ